วิธีแก้ปัญหา heat stroke นะคะทุกคนนะคะน้ำเปล่านะคะ ร้อนๆอย่างนี้นะคะ น้ำเปล่า แบบนี่เทใส่หลังค่ะนี่น้ำเย็นแต่น้ำเย็นช่องฟรีซนี่เข้าไปนี่ราดเข้าไปนี่ พอเดี๋ยวไม่มีกิน อือ โอเค ช่วยไปดูแป้งแล้วนะคะทำโตเกียวต่อนะคะ สนใจผมตรงนี้มาแบบเท่มากเลยนะคะ คือแบบมีน้องแมวด้วยนะน้องเหมียวอยู่บนหัวด้วยนะคะ น่ารักใช่ โอ้ที่แก้มก็มีน้องหมีบนหัวก็มีน้องแมว นี่ใบแป้งเราแบบสวยมากอะงามมากอะนี่สีไข่ๆแล้วก็หนืดๆกำลังดีนะคะแล้วก็นี่เราทิ้งไว้แป๊บนึงเดี๋ยวเราจะมาหยอดดูนะคะว่าโอเคยัง กระทะมานะคะ พูดเยอะนะคะเหนื่อย หายใจไม่ทันร้อนจัด เปิดไฟนะคะคือยังแบบยังอวบไม่พอนะขออีกสักสองกิโลนะคะ เปิดไฟใส่น้ำมันลงไปแรงๆนะคะแรงๆยกกระทะนะคะ อย่างนี้มันจะได้ทั่วถึง มาหยอดนะคะคนก่อนนะคะ คนกิ๊กกิ๊กกิ๊กแล้วหยอดนะคะหนึ่งนาทีนะคะ นี่หยอดลงไปวนวน เอาไฟแรงไปหลีนะคะหลีนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะวนไม่ได้นะคะ อ่าเราต้องเกลี่ยให้มันบางๆด้วยนะคะมันบางๆนะคะ ถ้ามันไม่บางมันจะหนาไปแล้วมันจะไม่อร่อยแน่ อะไรนักหนาเนี่ย ชีวิต creator นี่มันเหนื่อยจริงๆนะ นี่ไหมมันแบบมันเห็นไหมมันโอ้ดีอ่ะ เฮ้ยงามอ่ะ เห็นไหม ดีอ่ะมันฟูอ่ะสวยแบบ เปิดไฟอีกนิดนึง ปิดไฟเปิดไฟปิดไฟอยู่เนี้ยแหละเปิดไฟเปิดไฟปิดไฟปิดไฟเดี๋ยวเช้าไม่ทำอะไรหรอก แล้วก็ ละลายแป้งสุกแล้วเราก็ใส่ไส้ลงไป อันนี้มีแบบผ้าคีริ้วแล้วนะคะเรามีผ้าคีริ้วเราไม่เช็ดตูดแล้วนะคะเมื่อวานแบบไม่มีผ้าคีริ้วเลยแบบว่าเช็ดตูด เอาใส่ไส้ลงไปนิดนึง มีเยอะใส่เยอะมีน้อยใส่น้อยนี่มาหนาละละละม้วนสิจ้ารออะไรนี่ม้วนจ้ารออะไร ว้าวเปิดไฟนิดนึงเดี๋ยวไม่กรอบ ว้าวอุ้ยสุดยอดเลย เนียนเชะ นี่ จ้าเป็นไงล่ะจ๊ะนี่อืม นี่หมูน่ากินมาก แค่ทำแบบนี้แหละ ดีรสกระทะนี่ใช้ได้นะคะสามารถทำผ่านโตเกียวได้นะคะโอเคไปละบ๊ายบายค่ะ เฮ้ยเหนื่อย ร้อน ชิมเบิ้งเอาชิมเบิ้งด้วยชิมเบิ้งไปเลยมันได้จบ เกิดที่ไหนก็ไม่รู้ เกิดที่ไหนก็ไม่รู้แต่รู้ว่าเป็นคนทุกที่นะคะเกิดที่ไหนก็คนทุกที่อาจจะเหนือบ้างอะไรบ้างบางทีไปออกสุพรรณไปออกแถว โคราช พูดเยอะไม่นะ กินบ้างจ้าแต่มันร้อนอ่ะ เดี๋ยวจะตอบโอเค งดงามมากจ้า งดงามจ้าปิดปิดไฟยังปิดแล้วเดี๋ยวมันระเบิดใส่พุงเรา นี่ดูว้า ไม่ยังสวยเลยไง โอ้ยแลจะกรอบด้วยอ่ะแบบโอ้ร้อนอ่ะแบบ ชิม อืม very good amazing oh my god แล้วตอนจอมันย้อนมาก อืมนุ่ม อร่อยชิ้นนี้อ่ะไม่น่าเชื่อเลย อืม amazing amazing ชลบุรีศรีราชา ฮะ อร่อยอ่ะ อืมนุ่มนุ่มนุ่ม อืม กินนี่น่าจะเพิ่มน้ำหนักได้อีกสักสามโล อืม น้องเหมียวกินไหมจ๊ะน้องเหมียวกินไหมจ๊ะ ทำไปได้ อืม ฟินอ่ะ ไปแอบกินคนเดียวดีกว่า